โรงเรียนวัดสองพี่น้องขออนุญาตเปิดเรียน Onsite ทุกระดับชั้น เนื่องด้วยในแต่ละชั้นเรียน มีจำนวนไม่ถึง 25 คน แบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม bubble มีการจัดตารางเรียน การเข้าเรียน การรับประทานอาหาร และเลิกเรียนให้เลื่อนเวลากัน โรงเรียนมีความพร้อมตามเกณฑ์การประเมินทั้ง 45 ข้อ โรงเรียนมีบรรยากาศร่มรื่น ปลอดโปร่ง ไม่แออัด อากาศถ่ายเทสะดวก ทางโรงเรียนได้จัดทำ 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม โดยมีแบบสำรวจความประสงค์ของผู้ปกครองในการเรียน Onsite โรงเรียนดำเนินการจัดทำแบบสำรวจการฉีดวัคซีน ของผู้ปกครองและสมาชิกในครอบครัวนักเรียนที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไป เพื่อเป็นข้อมูลในการประเมินความเสี่ยงของนักเรียนเป็นรายบุคคล ทางโรงเรียนจัดทำแบบสำรวจความประสงค์ของผู้ปกครองในการเรียนรูปแบบ Onsite และรูปแบบ on hand มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 90 คน ประสงค์เรียนรูปแบบ Onsite 73 คน คิดเป็นร้อยละ 81.11% ประสงค์เรียนรูปแบบ on hand 17 คน คิดเป็นร้อยละ 18.89% Small Bubble โรงเรียนจัดกลุ่ม bubble เป็น 3 กลุ่มคือ กลุ่ม bubble ที่ 1 เต่าทองสีแดง ชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 1-3 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 24 คน กลุ่ม bubble ที่ 2 ใบไม้สีเขียว ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 33 คน กลุ่ม bubble ที่ 3 ดอกไม้สีเหลืองชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 33 คน แต่ละ bubble จะมีพื้นที่ของตัวเอง จะไม่มีการข้ามพื้นที่ ข้ามกลุ่ม การเดินเข้าโรงเรียน การเข้าห้องสุขา การรับประทานอาหาร จะไม่มีการเข้าใกล้หรือสัมผัสกัน สิ่งที่นักเรียนต้องปฏิบัติในการมาเรียนปกติ Onsite นักเรียนตรวจหาเชื้อโควิด-19 ด้วยชุดตรวจ ATK ในวันแรกของการมาเรียน ดำเนินการตรวจโดย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านงิ้ว นักเรียนตรวจคัดกรอง ตามมาตรการที่รัฐบาลกำหนด นักเรียนต้องลงทะเบียน ประเมินไทยเซฟไทยทุกวัน โดยครูประจำชั้นเป็นผู้ประเมิน สิ่งที่ต้องปฏิบัติในการมาเรียนปกติ Onsite โรงเรียนใช้ Small Bubble โดยแบ่งผู้เรียนเป็น 3 กลุ่ม โดยแต่ละกลุ่มจัดกิจกรรมร่วมกันภายในกลุ่มตลอดวัน และมีครูประจำชั้นอยู่ด้วย การทำกิจกรรมภายในห้องเรียน แบ่งกลุ่ม เป็นกลุ่มย่อยตามขนาดของแต่ละห้องเรียน การพ่นยาฆ่าเชื้อทุกสัปดาห์และทำความสะอาดทุกวันหลังเลิกเรียน มาตรการการรับประทานอาหาร จัดให้นักเรียนรับประทานอาหารตามพื้นที่ที่คุณครูจัดไว้ให้ซึ่งจะแบ่งได้เป็น 3 พื้นที่ โดยแม่ครัวนำอาหารที่ปรุงสุกใหม่ใส่ภาชนะให้นักเรียนมารับไปรับประทานในพื้นที่ของนักเรียนแต่ละกลุ่ม โรงเรียนจัดทำมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดและแผนเผชิญเหตุดังนี้ ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำ MOU กับทางโรงพยาบาลกรุงสยามเซนคาร์ลอส และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านงิ้ว กรณีพบนักเรียนเสี่ยงติดเชื้อ นำนักเรียนเข้าห้องกักตัวและตรวจ ATK หากผลเป็นลบแจ้งผู้ปกครองมารับกลับบ้านเพื่อกักตัวดูอาการ 14 วัน และเรียนรูปแบบ on hand อยู่ที่บ้าน กรณีพบผู้ติดเชื้อมากกว่า 1 คนรายงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านงิ้วดำเนินการส่งต่อ หากผลเป็นบวก ประสานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านงิ้วเข้ามาสอบสวนโรค นักเรียนที่พบอาการติดเชื้อจะแยกการกักตัวในห้องกักตัวที่รองรับ นักเรียนที่อยู่ในกลุ่มที่มีผู้ติดเชื้อจะกักตัวอยู่ห้องเรียน และตรวจหาเชื้อด้วยชุดตรวจ ATK คัดแยกกลุ่มตามการวินิจฉัยของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านงิ้ว และดำเนินการแยกกักตัวเป็นเวลา 14 วันทำความสะอาดห้องเรียนด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ และปิดห้องเรียนเป็นเวลา 3 วัน โรงเรียนได้ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุตามที่กำหนดไว้ดังนี้ จัดเตรียมอุปกรณ์ เพื่อคัดกรองนักเรียนก่อนเข้าเรียนทุกครั้ง กรณีนักเรียนผ่านการคัดกรอง แล้วผลเป็นลบ ให้นักเรียนเข้าเรียนได้ตามปกติ กรณีนักเรียนมีไข้สูงอาจมีความเสี่ยงในการติดเชื้อ นำนักเรียนไปกักตัว แล้วรายงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านงิ้ว มาสอบสวนโรค และดำเนินการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลกรุงสยามเซนคาร์ลอส โรงเรียนเตรียมความพร้อมให้นักเรียนได้รับความปลอดภัย ตามมาตรการที่สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีกำหนด